เด็กตาดำดำ
ผู้ใดก็สุดคอยแท้
แม่เอ้ย มาเด้อขวัญมึงเอ้ยเบย ไปร้องเพลงมาตั้งแต่ข้อสามความอยู่
เธอที่เรามาหนึ่งน่ะ
ปล่อยแล้ว
คิดว่าฉันสินาล่าว่าเอา
เอาก่อนนี้ข่าวมาประกาศว่าอุ๋งอิงออกอุ๋งอิงออก
ต้องประกาศในวุ้งยิงออกเจ้าออกมาอย่างมันน่ะ
อุ๋งอังออกมาก่อนเนาะ
มึงคิดว่าออกมาอย่าง
ออกมาตัวคนไหลก็รอเสียว่ามันเตยล่าพุทธี
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยขึ้นมาได้แล้วขาสั้นมาตั้งแต่เศร้าอยู่
มาแก่ทั้งพี่มาแก่ทั้งพี่
อุ้ย
ยักษ์ละแรง
จะไหน
ต้องบอกแค่บอกเธอว่าอยากอายพี่อยากอายน้องเดียว
ไปกันแล้วลงมาแต่หันหลังหัน
ไปว่ามาแล้วมาทหารดากเล่านี่ไหม โอ้ย สิวมูมองเขาเป็นเป็นฝ่ามูไม่เขาก็ออกกำลังตุ้มแดงๆอยู่
มันไม่ใช่สิวไอ้พ่อก็พูดไปตามป่าตามเมืองไป
แล้วมันอะไรเรา
สังคัง
สังคังบ้าจะมาขืนตูด
สิวบ้านเจจะมาอะไรอยู่ขึ้นขึ้นอยู่รากคน เอามาเงินนั่นน่ะ
เอา โอ้ให้ลงไป
โอ้ย
อุ้ยอย่าให้ลงไปถ้าน้ำไม่อาบสามวันแล้ว
ก็ขายหนาเนาะสามพันนะนี่แม่
ฝาก ฝากขึ้นมาฝากขึ้นมา เออ
โอ้
เสียงน่ะใช่ได้แต่กินน่ะดูให้ดี
กินก็
ปักพุงพุง
โอ้วันนี้คนเยอะเนาะ
เอาไม่เยอะยังไงบัตรราคาถูกเนาะ
โอ้ยวันระเบียบวันระเบียบบัตรห้าสิบ
สาวน้อยล่ะ
บัตรสาวน้อยกับคุณบัตรละร้อย
เอาทำไมสองมาตรฐานเรา
เอาระเบียบวันแรกเนาะ สมนาคุณ
แล้วว่าพรุ่งนี้ใจเกินร้อยหรอ
พรุ่งนี้ใจเกินร้อยนี่ไม่เก็บบัตร
ฟรีสมนาคุณเลย
หมอมาสมนาคุณธรรมดาดิ
สมนาคุณแบบไหนหรอ
เมื่อนี่สาวน้อยไม่เหยียบจีระเบียบ
ไม่ทีระเบียบนั้นมันหลายวันมันแห้งแล้ว
เอากับหมอลำหลายคณะ
แต่วันแต่วันนี้สาวน้อยอย่าปล่อยไว้ให้ใจเกินร้อยกันแล้วกัน
โอ้ปล่อยไว้แน่นอนเดี๋ยวนี้จักว่าฉี่คนเมืองจักว่าฉี่หมอลำเต็มหลังห้านอยู่เลย อันกันขอกราบนมัสการไปยังพระสงฆ์องค์พระเจ้า
เออ
เพื่ออยู่ทางวัดทางวาเพื่อเจริญนี่เนาะ
เอาอัน ถ้าโคราชหันไปยังไงไปยังไงไปถึงนครพนมเมื่อเรา
พ่อเอ้ยมาถึงวัดแล้วค่อยละบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
ทำไมเหรอ
โอ้ยหลังคาโบสถ์เต็มท้องไปเอเล่
แกกินโบดเข้าไปเนี่ย
บ่ได้กิน
กินอะไรเหรอ
กินโคสุวัด ขอเชิญเป็นเจ้าของที่นาเป็นราชาที่ดินร่วมเอินซื้อสนดโบสถ์พันว่า วัดมือวัดเด่น
เอาพี่น้องก็ร่วมทำบุญดีเนาะ
อุ้ยร่วมทำบุญ
เห็นไหมคุณแม่สายบุญมาจากนู้นจากหนองกี่นนก็มา
บัตรหมอลำบัตรละร้อยบัตรกล้าซื้อ ทำบุญซื้อสนดเดือนละยี่สิบหนึ่งเลย
แกว่าชาติหนาจิมีแม่เราที่ดินน่ะมันหมดแล้ว
อีไล่พูดเอาไว้แต่เขาออกมาผ่านนี้ได้เป็นห้าร้อยหกร้อยแล้ว อีทีมามวนผด
เอาปีนี้สาวน้อยเพชรแพงปรับปรุงใหม่เนี่ย
โอ้ยปรับปรุงอีกแล้ว
เอามีศิลปินรับเชิญเห็นไหมมาเดินเพชรนำนพรปณิหัวหน้าโจจ้างมาเองเลย
จ้างมาเองเพื่อเอามาเสริมสมน้ำหนาคุณ
ใช่ ส่งมานะคุณ
แม่น
แล้วปีนี้จะทำวงใหม่อีกวงหนึ่ง
กูมาเกิดรู้ผ่านทำไมแต่เต้าเถา
วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหา
เห็นไหนเห็นพวกไหน
สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้
บอสโจกับพี่น้อยจะบริหารงานเอง
เห็นอีกแล้ว
ใช่จัดงานจัดงานมีงานหน่อยงานเอกเรียกได้
เรียกเรียกเป็นสองคณะ
สองคณะสาวน้อยหนึ่งกับสาวน้อยสอง
โอ้ ไปกันสิไปอยู่คณะใหม่
แล้วแมนมาริวันมาสังกัดสาวน้อยดิ
อุ้ย
พี่นาไม่แน่แมนวันอาจจะสังกัดอยู่ตรงนี้
อู้บอะไรแท้
นี่ศิลปินมานี่ก็เตรียมตัวขึ้นขึ้นเวทีแล้ว
เตรียมตัวแล้วคุณแม่เนี่ยเพ่นร้อยพร
เตรียมมาแล้ว
แต่ว่าเคยว่าเขาอยากเบิ้งมีแต่เพ่น
อยาก เราจะดูใครเหรอ
แต่เบิ้งศิลปินนั่นซุ่มเขาปรับปรุงไหม
เอาศิลปินเมื่อกี้นี่ออกมาแล้วใช่ไหมเยอะแยะใช่ไหม
ใช่ละเก้าอี้
แต่ตอนนี้นั่นปากกาน้อยยังไม่ได้มาเอามาลูกมามาพระเอกพระเอกน้องใหม่ที่จะมาสังกัดวงสองนะลูก
เดี๋ยว
นะ
ผู้ได้ยินเขาเมาอยู่นี่
สรสาปากปี มาหนูมามาหนูที่จะไปวงสองนะลูก โอ้ท่านี่ท่านี่คนมาทายใช่ได้เนี่ย
โอ้ยมาดนี่เห็นกูเห็นแต่โจแล้วมันนี่เนี่ยกูฉิว
และสมมติตัวคานี่ไม่น้ำเซว่าคนแพ้ พ่อแม่เอ๋ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสู่ วันทองเอ๋ย กูสิหมูเพ่มากชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาศูนย์แท้มือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง
หลังเรียก
เอ้ยน้อง
นี่ลำเพลินลำเพลิน
หมอลำมีอย่างมันคือหมอลำพี่บ้า
สมมุตินามไปตามท้องเรื่อง ขน้อยเองมีนามแล้วว่าขุนแผน
เออกูซื้อคนแม่เนี่ยยังซื้อค่อยแข็งสัตว์
โอ้ยขุนแผน โย เดี๋ยวนี้มันเจ็บอกปั่นไฟใหม่มันเจ็บใจปั่นฟ้าฝ่าสิบว่าสาหาบันลือว่าอีวันทองเมียผู้ขาไปมีสู้เลย นั่น
ว่าไปลบเนี่ยเล่นสู้ขาเมียมันตายหมด
ว่าแล้ว
อีภาคนี่
มันแอบมาอีโลก็บอกคุณสร้างอยู่นี่นี่เอง
ตายแล้ว
มันเจ็บใจแท้เนาะเท่าขุนแผนเลยอดบ่อยู่สาแล้ว
มันบ่ดี ฮัลโหล
หมอดู
ฮะ
หมอดูทำนายแล้วว่าปีใหม่คอยสิรวย
ฮะ
อยู่เด้อคอยเห็นจริงๆว่างั้น
ฮัลโหล
คอยได้ตัว
ได้ตัวไหน
ฮัลโหลเจ้าของปี
นี่
มาหาคนในเขายาน
หามึงไอ้หนามึงให้เป็นตายานกูซะแนว คอยเห็นจังๆเลยว่างั้น
ได้ตัวไหนล่ะพ่อ
เห็นแล้ว
สองแปด
ได้มาจากใส่
นี่มันออกมาจากอันว่างันสองแปด
โอ้ยบักตาว่าใส่คอนแทคเลนส์เลย มึงจะมาสองแปดแม่มึงยัง ใครหำกูแปด
ว้าผู้หญิงยังจะมีไข่
มันสนิทไหม
อีวันทอง ผัวมึงไม่อยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัว
ฟัง
ผัวเป็น
ฟังกูด้วย กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไอ้แม่เจ็ด
ไม่หรอก นี่
วันพ่อวัดดากแม่มึงอยู่ใส่
เจ้าดิ
เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
เจ้านี่เจ้าภาพ
นี่คนจัดเนี่ยคนจัดงานเนี่ย
อุบาทบ่น่าเสือเอาได้ลองลองมือข้าแมวดู พี่น้องว่าคือทาดห้างวะ
ทำแล้วทานากระทะยกมือขึ้นนะสัน
ยกยกมือขึ้นยกมือขึ้น โว้ยพอหยุดครับ
ไม่หยังแน่ไหวเฮ็ดหยัง
วิเจ้าบ่เคยเห็นติ
ไม่หยัง
นี่แหละเขาว่าน่ะ
ไม่หยัง
อนุสาวรีย์กะหรี่เยาวชน
อ่า ช่วงหน้าช่วงหลังบ่เบิ่ง บ่เบิ่งหน้าเจ้าของ
โอ้ย หน้าเจ้าภาพที่ได้มาคือจังปีกไก่เกาแถว โอ้ยหน้ากากน้ำมันกระสันกระงามกลัวเด้อเนี่ย
พวกตะพื้นบ่เบิ่งหน้าเจ้าของ
หน้าผมเป็นยัง
ว่ามันเปียกบ่อือมัน
มันเป็นจังไหนจังวางสั่น
เป็นมุนมุนมุนยังไงบุ เอาเหนียว
โอ้มักการแสดงผมสิครับแม่
โอ้คือใจดีแต่ว่า
ฮะ
มักการแสดงผมสิ
ไปซื้อแป๊บซักในชุดมึงนั่นน่ะ
มันเป็นหยัง
มันกุย
เอาคุยเสียยากงั้นมันยาพระพนมไฟไล่นั่นแหม่
เอาวันไปอยู่หรอก
โอ้ยหอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายพ่อ
เอาบอก โอ้ ขันใส่ไฟไล่บ่เหม็นบ่กุยบ่
บ่เหม็นบ่กุยครับ
สิได้ซื้อใส่ก่อนดอก
ซื้อมันทองลูก
ซื้อเส้นให้มันเอาเหอะ
อันบ่แม่นมันท่องมาที่ครับ
บ่ครับ
นี่ผมเล่นใส่ไผสนะผมเล่นขุนแผน
ฮะ
ผมเล่นขุนแผน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะไปหยัง
ญาติถือตีนหนีวะ
เดี๋ยว ก็จะคือประหยัดเลย
โอ้ ตั้งหลังมันบ่มีห้องน้ำ
ฮะ
ผมก็เลยลงไปทั้งทงหน้าพุ่นไกลๆพุ่น ไปลงไปแล้วเรื่องหมอน้ำไปน้ำมันถอดถุงเท้าข้างนี่แล้วเส้นแล้วก็ทิ่มไม่หัน
ห่วยบ่ดีบ่หมาตัวแดงๆนั่นคาบแลรอบอยู่ทั้งเนี่ย
โอ้ยมาสั่งมาแท้
ฮะ
ไปผ่านไปแล้วทุนคันเขียวๆแม่
เออกับขันเขียวๆนั่นแหละ
อุ้ยโอ้ยเนาะ
ไปหยัง
อีพันทองอยู่ใส่กับบัน
วันท้องสากเข้าไปเขาจังสิออก
โอ้มาชาหนาใจขามัน
แมน
ครับผมขอบคุณหลายเดี๋ยวน้ำหารองเท้าก่อน
โอ้เว่โอ้เว่บ่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
โอ้ย
เฮ้ยบอกมาลำบัวแตกเอ้ย ไปใช้ละบัดนี้
น้ำหาอ้อ
เอาผู้ไม่มาเบิ่ง
นะ
อยู่เอาผู้ไม่มาเบิ่งเออ
อยากเบิ่งผู้ไหม ปีหน้าปีหกแปดปีหกแปดที่ไหนอ่ะ
เออ
ฝากไว้เรื่องงานวันที่ยี่สิบห้าธันวา
เออ
อยู่งานอยู่ชุมพวง
เออ
จ้างแล้วสาวหน่อยหลังเวทีเมื่อกี้นี่
เออจ้างมาหันตัวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออเฮียจุ เฮียจุจ้างไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาบันเอาผู้ไม่มาเบิ่ง
เจอกัน อยากเบิ่งผู้ไหมปะ
โดยขาหน่อย
พระเอกพวกสาวหน่อยแล้วเพื่อนมาหลามา
ว่าแล้วตัวมันหลอกกูแล้วมันเสียหายตัวเลย หลอกหายตัวได้
มึงจะเป็นบ้าขนาดไหนเบอร์กูก็ยังของกูอยู่ดีๆนี่ไหม
พี่หลอก
พี่หลอกอยู่ใส่ด้วยนี่
อยู่ข้างเจ้า
จะเป็นยัง
อุ้ย มือจังไหนจังกล้าว่า
เป็นยัง
กระตื้นเจ้านั่นแหละ
คิดไม่หลายคิดแต่อย่างคนรอมันนี่วะ
แม่เกี่ยวหัวใหม่ติ
เอาเขาหัวซื้อกระสิมึนไปเลยนี่
มึงไปเว้ย
เฮ้ย มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
สิจากน้ำแม่มึงตี เอามึงยังมาจากเจ้าของบอกนี่มาตั้งเป็นบายแห้งแต่คนออก ไอ้ยะมาเรื่องเนี่ย
เอาให้เขาเอาสักวันเขาสิว่าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเงินก่อนบอกห้วยเอา
ว่าบักห้วย
เนี่ย
ว่าบักห้วย
บอกห้วยมันตัวละแพง
ว่า
แต่ละเอิญบอกห้วย
ปากแม่ฮักออสเตรเลียพ่อโชคปาด
อ่า
เมื่อนี้ขอได้พวกอะไร อย่างอีก
เมื่อนี้ฝั่งนี้ได้พวกมาได้มือมึงจะเอา พวกหลีด
เฮ้ย
ยัง
มึงหูว่ากูเป็นไผ
มึงเป็นไผ่
กูนี่แหละมหาโจร
ไว้โจร
โอ้ยโจรยังไงหนาบ่เหี้ยมบ่โหดเถอะเว้ย เขาสิย่านหรือเฉพาะเขาตีหัวมันล่ะแม่
เอ๊ะจังไหน
เฮ็ดให้มันหนาเหี้ยมๆนะแม่
เยี่ยมว่ะ
เออ
เฮ้ย
ว่ามันกินดังเจ้าของ
นี่ นะ
ญาติ
เขาย่านเหรอติ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวกูมาท่านเบิ่งกูฆ่าเบิ่งแต่แต่กล้องอยู่บ่น่ะ
เอาไหม
เออเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
เออคือคือเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
เป็นหยัง มึงเป็นหยัง
กูหายใจไม่ออก
คือสิหันใจบ่ออก
มึงกินจมูกมาแล้ว กูนี่แหละ เชื่ออย่างเอา
องค์ปริมาณ
องค์ปริมาณ
นี่ก็ตีไว้ไว้เดี๋ยวกันตีเขาเห็นหยังบ่เลยนี่
องคุลิมานมันมันอมปริมาณ
โอ้ยสบายได้บักปอบเลยครับ เล่าหยังเว้ย
หยุดหยุดหยุด
ไม่เอา
เวียดได้เวียดเวียดเวียด
แมนแมน
กูกูตีข้างนี้ขนาด
เอออันนี้วงใหญ่
หยุดหยุดหยุดหนักกว่าเก่า
ไหนแม่มันเป็นเป็นห้อยวะ
กูฆ่ามาแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
บ้ามือขาหลายแท้
มึงนี่แหละองค์ที่พัน
ยาวจะไปขาเขาเนาะ
ว่าตายก้อนกูเท่าไหร่
โอ้ยบักกันก็ถือมีดอยู่ในมือกับมึงขยันคือเนาะ โจทย์แม่ก็ใจสอแต่นางลงสักวันฟังเขาบอกสักวันเลย
ไม่มีขาคอยเว้ย
เฮ้ย
ปาก
ลูกน้องมันมาแล้วคุณ
เฮ้ย เจ้าสิบ่
ตายไฟเขา
เอาเจ้าสิ
เอาจัง
กูจะให้โอกาสมึง มึงอยากยังไม่ได้กับชีวิตมึงไว้
เอาเอาอย่างแรกกับชีวิต
เดี๋ยวผู้เสียวไปยังหอดพันคนมันจะเศร้าขาคนซา
เป็นอมตะ
อะ
เป็นอมตะ
โอ้อยากเป็นอมตะ
คือ
เอาอย่างไรแรก
เอานี่ พอชัดเจน
มันเป็นอย่างลูกพี่
ไว้เอา ไอ้เจ๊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 
มึงว่าอย่างก่อนมึงอ่ะ มึงว่าอย่างก่อน
ไว้
คือเสียงหน่อยเถอะ
ไว้ จิบจิบจิบ คืออะไร
หัวมันหนึ่งอะลั่นยังขุนแผนว่ามึงเป็นขุนสร้างว่าแม่นติ
บ้า
เป็นอย่างก่อน
เป็นอมตะ
ฮะ
อมตะ
องค์ปริมาณ มึงมาสูมาทราบเลยทีเดียวนี่
ชอบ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 
ทราบใครจะสั่นล่ำเรื่องนี้
อืม
ไปบอกว่านั่นล่ำเรื่อง
องค์พริมาน
โอเคไปบอกว่านั่นเลย
เฮ้ย องค์พริมาน
เต้ยนะแคบเต้ย
อย่า
แม่มันข้างแตกเลยทีว่า เออมาเล่นมาสอบ
หมอนี่ยังโหดได้ดีว่ะ
จะยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ผ่าคือพาข่อย
เดี๋ยวเจรจากันก่อน
อะไรพ่อ
เว้ากันก่อนแมว
พ่อให้ยัง
ไปตีเขาเห็นยัง
น้ำหางกินเข่า
ไปยังคือสิว่าคุณกินเข่าด้วยนี่
ย่างก่อนล่ะ
เอายางตัว
มึงล่ำเลียงใดมึงล่ำเลียงใดอีพึ่งวึง
นายปิงปิง
โอ้เอาคือหูจักซื้อกัน ซื้อพึ่งพึ่งตัวซื้อพึ่งพึ่งดีละ
บอกค่ะ
ซื้อยังกันอ่ะ
ลิลลี่ค่ะ
นี่นี่คือเฉียวก้อม
เจ้าความค่ะ
ลงซื้อเจ้าของ เออเอาเอาจังสิละสองคนมานั่งผิดเรียงกันมาสั่นเอาเรื่องนี้ละเออมันจังสิได้ขายยาเดี๋ยวสากว่าไปยังมาขาแม่น้องคือไม่เว้ย สาม สามคนสามสากกับสามเรียงเว้ย
อาเป็นพระจอดจัดพระจะใส่อีกบาท โอ้
มาแต่ใส่เอ๊ะ
เรวเราจนได้ออกจากกาลาง เพื่อตามหาคนหลักแม่ลาวดีน้อย ใจพี่ยังแขนห้อยน้ำนางลูกสาวคำปฏิบัติธรรมทำกับบ้านลูใดเพราะใจอายห่วงแต่นางนวล แน่นอน อิราวดี ที่สอนร่องสองบอก มึงนี่ว่าหนาเป็นคนหลายจิตหลายใจนี่บอกบอกสุวัฒนะแฟนมึงแฟนใหม่มึง
สต็อป
แม่งอีปากจุก
เดี๋ยวนี้เอ็นจะรับไปหลักเกาะ
เป็นเรวัต
โอ้ยเรียกวันเด่นบ่คือหรอกเจ้าต้องเล่นอย่างอื่น
ยังไง
ไส้อิ๋ว
ก็เล่นไส้อิ๋ว
อย่าง
กูขี้ข้านน้ำหาพระไตรปิฎก ออกคุกขา
เอา
นี่ เอาหมูสองขาออกมา
สาธุเด้อมากินมาท่านน้ำพอแหลมกะให้เจริญเจริญเด้อมากินมาท่านเราแล้ว
เรามาท่านตาย
แม่มึงที่กูว่าได้ตายเอาเด้อ
แม่
ให้มายี่สิบบาทให้ได้ขึ้นไปยี่สิบร้อย
โอ้ยี่สิบร้อยพะนะ
เราหลายหลายมันสิรวย
อันเดียวนี่ใครว่าได้รับเลี้ยงเป็นหมอลำน้ำเจ้าได้เดี๋ยวนี้
ลำเลียงไหนน่ะเธอ
ใครไม่ได้เป็นหมอลำก็เป็นเจ้าภาพ
ข่อยก็ไม่ได้เป็นหมอลำข่อยเป็นโคศก
เจ้าภาพจะได้ขึ้นปากตุ้มแท้
มันเป็นตะเกามัน
จักหมอลำยังไงเด้อเว้ยหมอหนึ่งเอาไม่ยัง
แล้ว
หมู่เขาลำเลียงไหน
ฮะเอาหมอหนึ่งลำขุนแผนหมอหนึ่งอัน
ภาค เออคุณภาคคุณแผน
ลำยังองคุลิมานส่วนเอาตั้งคนไปยังกันมาที่นี่ไปกินลูกเพื่อนยังมาเนี่ยอยากไปเฮ็ดลูกเพิ่น
ตอบเลย
ใหญ่มากเป็นเบ้าได้พอนี่
ไอ้ กูก็เงิดเว้ย
กูก็ว่ามันกินลูกเพิ่นนี่หลี
สี่คนสี่สากสี่เรื่องโอ้ยเว้ยจักเสียวเรื่องไหนดีเด้อเว้ย
อันนี้เลี้ยงเล่เล่เล่ว่าดี
แต่สิเรื่องเรียกว่าตาเรียกว่าดี
แมว
สรุปเราสิรับยังไงสัน
เอาเรื่องนี้แหละ
หัวหน้าเพิ่นบอกให้ลำเลียงได้บาดหลัง
เอาเรื่องนี้ละเรื่องนี้
เอาแบบนั้นดีวะน่ะ
เอาเรื่องนี้ละ
เอาเรื่องนี้ก็เรื่องนี้เสร็จแล้วไปคอยไปบอกทุกมันก็ได้สัตว์
ดี
ไปบอกเขา
แจ้งตัวเปลี่ยนเรื่องไหม
จากนั้นแผนเจ็บอกปานไฟใหม่แผนเจ็บใจปานฝ่าผ่า
เอาบอกปอบนี่มันท่านเร็วอยู่
อีวันทองอีสัวซามึงนั่นกระสางเป็ดโอ้โถถ้ากูไม่เห็นกับหูกับตานะกูจะบ่หูเลยว่าแม้แต่พระทรงองค์เจ้ามึงก็บ่ไหวเว้นที่บาปหนาสามานมือนี้เนาะตัดคอมึงเสียบประจันบอกให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่คนโอ้ยสาวโอ้ยแบบหัวรับหัวพ่อปัวเอ้ยเฮ้ยเอากูตัดคอมึง
เอามันเลย
มึงตาย
มึงที่ไปใช้
คงจะเป็นพระคุณสั่ง
กูตีไปใส่
อันน่ะมึงแอบมีชู้กับพระมึงเหรอเรียกพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างดอกมึงเรียกพระหน้าตาคือลิงนี่แหละ
โอ้ยบอกผีไกวกอง
ออกไป
อันน่ะอันน่ะเชียงนิ้วบ่บ่ได้เอานิ้วมา
คือตีมันแห้งแท้
หยุดเอาคุณ
คือตีมันแห้งแท้ตีซ้ำนี่ไหม
เดี๋ยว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 
ทำไม
เกี่ยวเกี่ยวอย่างกัน
เอาบอกบอก
คนมีสองคน
มาตีแห้งแท้
แต่จะได้เมื่อเอิ้นมาเหมือนโดนเลย
ไปแม่มาแม่สัวเออมายัดไป
มาหาแม่กูบอกโอ้
ว่าอีกระเทย
เงินเขามาเนาะ
กระเทยเถ่ากับมาน้ำเขา
ยา
ไปพวกมึงถอยไป
เอามันเลย
นี่มันนี่ของเมียนะของเรา
บ่ได้
เขาทำแบบนั้นพวกมึงถอยไป
มึงจะกินมั้ย
มูลนิธิอยู่ใส่มามูลนิธิ โอ้ย ไม่ใช่ละ
ปืนกูว่าลั่นมาพัน แล้ว
อย่านะฉันไม่รู้นะฉันลงมา
พระ เคยกินลูกปืนไหม
เมื่อวานได้กินกับป่นสองกระบอก
ทำไมถึงคุยนั่งละน้อง
น้องแม่มึงเหรอ
เคยตายหรือเปล่า
กูรุ่นปู่มึงเลยนะ
คุยเถอะน้อง
จะเล่นกูไปไหนล่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้
บริษัททำบุญสีสุขกันรวยและทุกกันรวยรุ่งเรืองเรื่องหนึ่งสมโอทีวิวแอปซีรีส์เรตติ้งที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุด